สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาพบกับบ้านโครงการใหม่ ในทำเลที่เงียบสงบ ภายใต้แบรนด์บ้านคุณภาพ ในเครือของศุภาลัย จัดเต็มด้วยส่วนกลางทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส คลับเฮาส์ และสวนสำหรับพักผ่อน ที่นี่คือปาล์มสปริงพรีโมท่าข้ามค่ะ
โครงการนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากอบต.ท่าข้าม ซึ่งทำเลในบริเวณนี้มีความเงียบสงบ เหมาะกับการพักอาศัย สามารถเดินทางเข้าเมืองหาดใหญ่และเมืองสงขลาได้อย่างง่ายดาย โดยใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที อีกทั้งยังไม่ไกลจากสถานที่สำคัญต่างๆ เช่นศูนย์กีฬาท่าข้ามอารีนา ปั๊มน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อ ศูนย์การค้า โรงพยาบาลสงขลา หรือสวนสาธารณะหาดใหญ่ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อย่างเช่น เกาะยอ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดของผู้คนในโซนนี้ ร้านอาหารและคาเฟ่สวยๆ บรรยากาศดีๆ หลากหลายร้าน หรือจะขับรถไปเที่ยวหาดสมิหลา ก็ใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะ
ต่อไปเราจะมาดูตัวโครงการกันบ้าง ภายในโครงการนี้มีบ้านทั้งหมด สิบ แบบ
และบ้านทุกหลังจะเป็นบ้านประหยัดพลังงาน ใช้วัสดุที่ทำให้ภายในบ้านเงียบ เย็นสบาย ทั้งอิฐมวลเบา รวมถึงประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี ซึ่งมีความแข็งแรงทนทาน ส่วนกลางของที่นี่มีครบครันและจัดเต็มมากๆ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถใช้ออกกำลังได้อย่างจริงจัง มีฟิตเนสครบครัน มีคลับเฮาส์ มีสวนส่วนกลาง สนามเด็กเล่น มีระบบความปลอดภัยครบครัน ทั้งรปภ.กล้อง ซี ซี ที วี และเข้าออกด้วยคีย์การ์ด
คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูบ้านด้วยกันทั้งหมด สาม แบบ ซึ่งแต่ละแบบจะมีความสวยงามและการจัดพื้นที่ที่แตกต่างกัน
บ้านสุภฤกษ์ บ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น สไตล์โมเดิร์น ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง รับแขก หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ที่จอดรถ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง ที่ต้องการบ้านราคาเบาๆ แต่มีฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ส่วนแรกคือโถงกลางบ้านที่เป็นส่วนรับแขก สำหรับนั่งเล่น พักผ่อน Master Bedroom มีหน้าต่างขนาดใหญ่ ทำให้รู้สึกกว้างมากขึ้น มีห้องน้ำในตัวห้องนอนที่สองกับสามจะอยู่ติดกัน ซึ่งทั้งสองห้องจะใช้ห้องน้ำด้านนอก ส่วนของห้องครัวมีขนาดพอเหมาะพอดี สามารถจัดวางเครื่องครัวได้ครบครัน บ้านสุภกัน บ้านแฝดที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยว เพราะดูจากภายนอกแต่ละหลังแยกกันอย่างชัดเจน ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ภายในบ้านโปร่งสบาย ชั้นหนึ่งมี Living Room และส่วนรับประทานอาหารที่เป็น Open Space ห้องครัวมีประตูกระจกกั้น มีประตูหน้าต่างเปิดปิดหลายทาง ทำให้ลมพัดผ่านได้สะดวก ด้านข้างของตัวบ้านสามารถจัดสวนเล็กๆได้ ห้องนอนหลักมีพื้นที่ระเบียงที่สามารถออกมายืนรับลมชมวิวได้ด้วย ห้องนอน สอง และ สาม มีพื้นที่เพียงพอต่อการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็น มีหน้าต่างขนาดใหญ่ทุกห้อง ทำให้ภายในบ้านเย็นสบายขึ้น บ้านสุภาลัคนา บ้านเดี่ยวสองชั้นที่มีการแบ่งสัดส่วนได้อย่างลงตัว ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ชั้นล่างเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น ห้องครัวแยกส่วนแบบมีประตูกั้น และห้องน้ำที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ส่วนชั้นบนจะแบ่งเป็นห้องนอน สาม ห้อง โดย Master Bedroom จะมี Walk-in Closet พร้อมห้องน้ำในตัว และมีระเบียงขนาดใหญ่เพื่อรับอากาศจากภายนอก ฟังก์ชันพิเศษสำหรับหลังนี้ คือห้องนอนที่สอง จะมีหน้าต่างแบบ Bay Window ที่จัดเป็นมุมพักผ่อนได้อย่างลงตัวไม่เหมือนใคร
เพื่อนๆ คนไหนสนใจสามารถติดต่อเข้าเยี่ยมชมโครงการ เพื่อดูบรรยากาศของจริงว่าสวยและน่าอยู่แค่ไหนจากเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือจะ add ไลน์ คิว อาร์ Code ได้ที่ตรงนี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย